ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมปี 2568 ดาวพระศุกร์นะครับโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรในเดือนนี้นะครับบางท่านงานจะวิ่งไม่หยุดทั้งงานหลักงานเสริมงานเร่งด่วนนะฮะเพราะดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับโคจรควงคู่กับดาวอังคารตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ หลังจากนั้นดาวศุกร์ก็จะโคจร ย้ายนะครับได้ตำแหน่งมหาจักรเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมงานเร่งเข้ามาหลายอย่างพร้อมกันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบทุกวันลูกค้าบางคนงอแงเปลี่ยนใจให้แก้งาน นะแต่สุดท้ายได้ผลดีมากเพราะดาวดีเพียบ งานเด่นด้านออนไลน์ครีเอทีฟไลฟ์คอนเทนต์การขายสรุปเหนื่อยจริงแต่ปิดยอดได้จริงในช่วงนี้นะครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับ มันยังมีดาวอังคารดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ในภพที่5นะครับ เรื่องเงินเด่นแต่เงินออกไวเหมือนกันนะครับดาวพฤหัสก็จะย้ายเข้าสู่กลุ่มดาวราศีเมถุนกลับมาจุดที่11นั่นคือจุดที่โชคจากคนรู้จักจาก connection จากผู้ใหญ่สนับสนุนในช่วงปลายปีฉะนั้นนะครับบางท่านจะมีเงินก้อนหนึ่ง จากงานเร็วงานออนไลน์จะมีรายรับจากความสามารถเฉพาะตัวนะเช่นไลฟ์ขายของศิลปะร้องเพลงหรืองานที่มันเป็นรายได้พิเศษ แต่เงินออกไวเพราะซื้อของแพงของใช้ของตกแต่งบ้านของสวยงาม สิ้นปีเสียเงินกับการเดินทางงานเลี้ยงและของขวัญ นะในช่วงเวลานี้เนี่ย ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยในช่วงเดือนนี้บางคนได้สร้างบ้านใหม่บางคนได้ปรับปรุงบ้านใหม่ได้ของใหม่เข้าบ้านได้เจอญาติที่พึงพอใจนะครับเกิดขึ้นในดวงชะตาได้ไปยังหลับนอนในที่พึงพอใจบางคนได้ย้ายที่อยู่ได้ย้ายที่นอน นะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้เงินจะเข้าแต่ก็มีเงินออกมากนะแต่ภาพรวมบวกกว่าเดิมแน่นอนนะฮะเพราะว่าในดวงชะตาเนี่ยความคิดสร้างสรรค์ก่อเกิดเงินใครจะเสี่ยงหวยเสี่ยงเลข เกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถเกี่ยวข้องกับลูก บางท่านจะมีการลงทุนเกิดขึ้น ในช่วงเวลานี้นะครับดาวอังคารควงคู่กับดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่5ด้วยในเดือนนี้รักแรงฟิลแรงมีแอบหึงนะครับใครที่มีคู่นะมีคนคุย นะครับช่วงนี้จะเนื้อหอมดึงดูดมากนะครับบางคนจะมีคนเก่าบางคนโผล่ขึ้นมา คนคุยกับทักมานะคู่มีโอกาสงอนเรื่องเล็กๆแต่กลับมาดีกันเร็วกว่าเดิมคนโสดมีเสน่ห์มากนะตัวเลือกเยอะนะครับความรักคึกคักอารมณ์มาไวแต่รักสดใสที่สุดในรอบหลายเดือนสุขภาพระวัง3เรื่องเพราะดาววิ่งเร็วมากในช่วงเดือนนี้นะครับในช่วงเดือนที่5เดือนที่6ทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานหนัก อย่างดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวประจำตัว บางคนช่วงนี้มันจะมีโปรเจกต์ต่างๆนานาให้ได้คิดได้ทำเป็นช่วงที่เจ้าโปรเจกต์ช่วงที่หัว create สร้างสรรค์นะแต่ว่าต้องระวังปวดหัวไมเกรนอ่อนเพลียจากการนอนน้อยเจ็บคอไอหลอดลมจากการใช้เสียงเยอะนะครับพักเงียบๆสัก1วันต่อสัปดาห์จะช่วยได้มากเดือนนี้ในช่วงเดือนนี้ดาวพฤหัสเข้าจุดที่11ในช่วง23ธันวาคมคือจังหวะของชาวราศีสิงห์ได้ทีมใหม่กัลยาณมิตรโอกาสจากคนใหญ่คนโตผู้ใหญ่เรียกไปคุยมีคนชวนทำโปรเจกต์มีช่องทางที่ไม่คาดคิดเปิดขึ้นนี่คือของขวัญส่งท้ายปีเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงเดือนนี้สัปดาห์แรกของเดือนเนี่ยงานจะเร่งสุดมีเรื่องให้แก้เยอะระวังอารมณ์หงุดหงิดสัปดาห์ที่2เริ่มปิดงานได้ 1-2 ดีลใครที่ทำงานหลายหน้านะครับงานใหญ่จะเข้ามาเงินเข้าดีกว่าเดิมความรักอบอุ่นสัปดาห์ที่3นะฮะโชว์ผลงานเด่นนะมีคนชมมีคนติดตามนะครับนะ connection ต่างๆจากงานมีมุมดีๆนะครับบางคนได้ connection กว้างขวางใหญ่โตมากขึ้นในช่วงนี้ได้บางคนได้ปะทะคนมีขั้นมีสีมีตำแหน่งฉะนั้นนะครับมีข่าวดีการเงินและโอกาสใหม่ในช่วงสิ้นปีเพราะดาวพฤหัสยกเข้าสู่จุดลาภะบางคนได้เงินพิเศษบางคนได้โชคจากบุตรหลานบริวารบางคนได้สิ่งของพึงพอใจเดือนนี้ชีวิตคุณจะวิ่งเร็วเหมือนสิงโตที่กำลังล่าเหยื่อ ไม่ใช่เพราะคุณอยากเร่งแต่เพราะจักรวาลกำลังพาคุณไปสู่ยังจุดที่คุณคู่ควร ทุกความเหนื่อยในเดือนธันวาคมคือประตูของโอกาสใหม่ในปีหน้าและชาวราศีสิงห์คือคนที่พร้อมสุดที่จะก้าวผ่านประตูนั้นดาวพฤหัสอยู่จุดลาภะส่งท้ายปีนะครับเป็นดาวแห่งผู้ใหญ่โชคโอกาส นะครับบางคนเกิดแหล่งรายได้ใหม่นะบางคนนะครับได้โชคจากผู้ใหญ่บางคนได้โชคจากบุตรหลานบริวารใครรอปั๊มบุตรติดเป็นช่วงที่ใครรอจัดการมรดกมีความสำเร็จนะใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศเกิดความโชคดีนะครับยิ่งมีการคบค้าสมาคมในวงกว้างมากขึ้นเท่าไหร่เป็นผลประโยชน์ให้กับคุณมากขึ้นเท่านั้นนะครับบางคนเกิดมีเหตุการณ์ให้เกิดถูกหวยมีโชคฟุกส่งท้ายปีเพราะดาวพฤหัสเคลื่อนกลับไปอยู่จุดลาภะเป็นจุดที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์โชคลาภรายได้พิเศษช่องทางได้เสริมใช้ไอเดียสร้างสรรค์เกิดเงินเกิดทองเกิดโอกาสดีๆไปจนถึงพฤษภาปีหน้าเนี่ยดาวพุธตะอยู่จุดลาภะพยายามใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วพยายามไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะฮะพยายามอย่าอยู่ในกรอบแบบเดิมหาสิ่งใหม่ๆทำนะครับแล้วดาวราหูก็เล็งดวงไปจนถึงพฤศจิกาปีหน้าชาวราศีสิงห์ยังต้องระวังการถูกโกงถูกยักยอกทรัพย์ถูกหลอกลวงถูกต้มตุ๋นระวังคดีความเกิดคู่กรณีต่างๆหุ้นส่วนคู่ครอง partner ที่ไม่ใช่จะมีบททดสอบ ทะเลาะมีปัญหา ขัดแย้งโกง นะนับจากนี้ไปเลยนะไปจนถึงปลายปี69เนี่ย นะถ้าหุ้นส่วนที่ใช่มีการขัดแย้งแล้วแนบแน่นกว่าเก่าคู่ครองคนรักก็เหมือนกันมีการขัดแย้งแล้วแนบแน่นกว่าถ้าไม่ใช่จบจากเลิกลามีคนใหม่เข้ามาที่ดีกว่าเก่ามีคนบางคนโสดมีคนมีขั้นมีตำแหน่งมีบารมีเข้ามาแต่ต้องระวังเขามีผัวมีเมียอยู่แล้วต้องดูให้ดีนะครับบางคนได้ partner ใหม่เกิดขึ้นในดวงชะตาชาวราศีสิงห์ต้องระวังการทำอะไรต่างๆตามอารมณ์โลภะโทสะโมหะเวลาจะเสียหายมันจะเสียจากความอยากเช่นอยากจะลงทุนอยากได้มากๆลืมไตร่ตรอง ดูไม่ครบทุกมิติแล้วลงทุนพลาดอย่างเงี้ย นะรักมากๆแล้วมีเรื่องให้เสียหายเรื่องอื่นๆตามมาอย่างเงี้ยฉะนั้นต้องระวังอารมณ์ต้องยืนอยู่ในอารมณ์กลางๆหาจุดสมดุลให้ได้ ใช้อิทธิพลของราหูให้เป็นประโยชน์นะครับ เอาอารมณ์มาสะท้อนดูเงาในใจตัวเองนะแล้วจะเห็นจุดปลดล็อกชีวิต
คือประสบการณ์นะครับท่านที่บูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกไปนะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไลน์มาบอกว่าเขามีโชค1 ล้านบาทเนี่ยเขาส่งบัญชีมาให้ดูเนี่ยเหลืออยู่ 900,000 บาทสวัสดีค่ะบูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและนมี7โลกธาตุมามีโชค1 ล้านบาทอัศจรรย์มากๆนะฮะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ด้วยพกติดตัวตลอดค่ะคนนี้บอกได้รับพระจักรพรรดิมาเนี่ยถูกหวยลาวบนล่างเลยค่ะเนี่ยเขาส่งมาให้ดู พระจักรพรรดิเปิดโลกที่คุณกำลังเห็นนี้นะครับถ้ามองในมิติความเชื่อนะครับนี่เป็นเครื่องรางที่สร้างจากพิธีกรรมโบราณในตำแหน่งดวงดาวที่ดีในรอบหลายปีนะฮะปลุกเสกในคืนพระจันทร์เต็มดวงพระจักรพรรดิเปิดโลกที่คุณเห็นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องรางธรรมดาผ่านพิธีกรรมโบราณนะครับและพิเศษสุดนะทุกรุ่นนะฮะผ่านพิธีกรรมในคืนพระจันทร์เต็มดวงปูและนมีในวันที่ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์เล็งกันสนิทองศาเกิดเป็นจุดที่มีผลต่อพลังงานจิตใจและเปิดประตูทั้ง3โลก เพราะนั้นในพิธีได้นำน้ำสะอาดเนี่ยมาวางกลางแจ้งให้รับแสงพระจันทร์เพ็ญแบบเต็มดวงในเชิงจิตวิทยาคือการสร้างจุดเริ่มต้นใหม่ให้กับจิตใจ พระจักรพรรดิเปิดโลกถูกนำมาแช่ในน้ำแสงเพ็ญนี้เพื่อเป็นพิธีสัญลักษณ์ว่าเราอาบพลังงานใหม่ให้ชีวิตตัวเองชำระความรู้สึกเก่าๆและเปิดทางให้สิ่งดีไหลเข้ามานี่คือพิธีที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่าปิดอดีตอย่างแท้จริงและพร้อมจะเดินหน้าเต็มกำลัง อย่างเดือนที่ผ่านมานะครับหลายคนนะฮะ ที่บูชาแบบลักษณะของการเติมพลังคือเวลาบูชาเครื่องรางถ้าใช้หลักการของ ครูด้านพลังงานนะฮะที่ออกแนว จิตวิทยาและวิทยาศาสตร์เนี่ยเวลาบูชาเครื่องรางให้มองมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นโอกาสโชคถ้าทุกครั้งที่เราบูชาแล้วเหมือนกันเหมือนเติมพลัง สิ่งดีๆจะนำมาเกิดแต่ถ้าเราบูชาด้วยใจที่ขาด นะฮะเมื่อไหร่จะมาขอนะพลังงานต่างๆที่ขาดแคลนความล้มเหลวก็จะเข้ามาอันนี้คือเคล็ดลับผู้ที่บูชาบางคนมีโชคใหญ่เกิดขึ้นมันต่างกันตรงนี้ หลายคนนะฮะบางคนบอกว่าจิตใจนิ่งขึ้นกล้าตัดสินใจเรื่องสำคัญกล้าปล่อยอดีตที่ค้างคาได้โอกาสงานที่ไม่คิดว่าจะได้บางคนมีโชคใหญ่เป็นล้านเต็มๆนะฮะอันนั้นนะครับที่เกิดขึ้นถ้ามองไปในมิติความเชื่อก็เกิดจากพลังงานความเชื่อแต่ถ้ามองในมิติของการตั้งเจตนาและสัญลักษณ์ที่มีความหมายแบบที่คานจุง เรียกว่าการปลุกพลังจากภายใน นะฮะอันนี้ก็มองในมิติจิตวิญญาณได้อันนั้นถ้าคุณดูคลิปนี้นะฮะแล้วรู้สึกสิ่งที่ผมพูดมันตรงใจเหมือนจักรวาลกำลังกระซิบเหมือนพลังมารใหม่กำลังจะเรียกคุณนะฮะอยากได้พระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นนี้เอาไว้เปิดชีวิตใหม่เปิดโชคลาภเปิดเงินเปิดทองเปิดโอกาสทักไปหาแอดมินเลยมีจำนวนจำกัด